สวัสดีครับ อันนี้ test นะครับ test เสียงดูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกได้ว่าได้ยินกันปกตินะครับ ก็ในเมื่อได้ยินกันปกติแล้ว เราก็ ขอสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดู คลิปตอนนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่ดูคลิป ย้อนหลังไลฟ์นะครับ เพราะว่า ในไลฟ์บางครั้งจะมีการพูดอะไรที่ค่อนข้างที่จะมากกว่าที่พูดตามปกติ ที่ตัดไปลงคลิปนะครับ ก็ สำหรับ ช่องของผมนะครับก็ ยังมีที่ว่างให้สปอนเซอร์อยู่นะครับ อย่าดมเราก็ชอบนะครับ ชื่นใจนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังหรือท่านเข้ามาดูตอนนี้ก็ตามมาได้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะเปิด ไลฟ์ในอีกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เรื่องที่จะพูดเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ จากข่าวข่าวหนึ่ง ที่ เกี่ยวข้องกับศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับ ครับ โอเค เอาละ โอเค ก็สวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับ เราอาจจะ พูดคุยกันอีกประมาณสัก7 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเนื้อหาหลัก ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะพูด ไม่ได้นานมากนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีคดีความนะครับ ที่จะต้องไปรับผิดชอบที่ศาล ก็จะต้องตื่น เช้าหน่อย เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็น่าจะ พูด สำคัญสำคัญแล้วก็เน้นในประเด็นที่อยากจะพูดเลยนะครับ แต่เริ่มตามเวลาเดิมครับ เวลาเดิมที่เรารู้กันนะครับ ก็คือตอน 2 ทุ่มนะครับ ในส่วนของเนื้อหา สำหรับ อาจจะมีหลายท่านที่เป็นกังวลกับฉากข้างหลังของผมนะครับ ว่า ดูเก่าหรือว่าดูบ้านดูไม่เรียบร้อย ก็อาจจะขอให้รออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่เกินเดือนเมษาครับ เดี๋ยวผมก็จะย้ายแล้วนะครับ ไปอยู่ที่ที่ ดูดีกว่านี้แน่นอนใช้คำนี้ได้เลยนะครับ รับรองพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ดูไลฟ์ที่แล้วนะครับหูฟังที่ปกติผมใช้แล้วก็เป็นภาพหน้าปกไอ้ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับยังไม่มีเวลา มันบลูทูธแล้วเสียงมันวีวีไม่รู้จะอู้อี้ทำไมเหมือนกันแต่ว่า ทิ้งไว้เงี้ยแหละไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ ถามว่าวันนี้ เรื่องหลักที่จะพูดคือเรื่องอะไร กันต้องเกริ่นกันก่อนนิดนึงว่า ผมเนี่ยเป็น คนที่ ติดตามศิลปินเกาหลีมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับตั้งแต่วงการ เริ่มต้นใหม่ๆยุค Girls' Gen KARA ก็เราก็ติดตามศิลปินมาตลอดนะครับหนังเกาหลีเราก็ชอบดูนะครับแต่ว่า วงหนึ่งที่ประทับใจเลยตอนนี้ก็จะเป็นวง Newjeans ตอนนี้เขาก็ ทำการ rebrand ตัวเองเรียกตัวเองว่า NJZ นะครับแต่ว่า ข่าวล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ Newjeans ก็คือว่าเขาได้ถูกทางค่ายต้นสังกัดเนี่ยฟ้องร้อง นะครับฟ้องร้องดำเนินคดี เพราะว่าเขา ประกาศเลิกสัญญาฝ่ายเดียว แล้วมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ ผมเชื่อว่า หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าอันนี้คือชนะคดีแล้วหรือเปล่าหรือว่าอันนี้คือแค่ ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีนั่นก็คือในเรื่องของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวที่ทาง Adore นะครับก็คือค่ายภายใต้ HYBE ค่ายต้นตำรับของ Newjeans เนี่ย ชนะคดีในส่วนของการที่ มีการคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพื่อไม่ให้ ผมเรียก NJZ ละกันเขาเปลี่ยนวงครับผมเข้าข้างผมเป็นบันนี่คนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นที่เขาให้ NJZ เนี่ยไปอยู่ข้างเดียวกันนะครับ ขอโทษ ที่เขาให้ NJZ เนี่ยห้ามทำการแสดงนะครับ หรือว่าทำการรับโฆษณาที่เป็นอิสระ จาก พวก งานแสดงต่างๆ แล้วทาง NJZ ก็ออกมายอมรับแล้วด้วยว่ายอมรับคำพิพากษาศาลแต่ว่าวันนี้นะครับวันที่ผมพูดอยู่นี้วันที่23มีนาก็เป็นวันแรกที่พวกเธอจะได้ขึ้นแสดง บนเวที โดยใช้ชื่อศิลปินเป็น NJZ ครั้งแรก แล้วมันจะเป็นการละเมิดคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลหรือเปล่าเราก็จะต้องมาดูเรื่องของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนว่า ในไทยเป็นยังไงนะครับที่ผมมาพูดในวันนี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในไทยว่ามีการปฏิบัติยังไงแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ เหมือนเดิมครับทุกครั้งที่มาพูดคุยกันผมจะพูดในส่วนของคดีแพ่งเป็นส่วนมากนะครับในส่วนของว่าในคดีแพ่งและการมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ใครสามารถขอได้นะครับโดยส่วนมากคนที่ขอก็ต้องเป็นโจทก์อยู่แล้ว นะครับคุ้มครองไม่ให้เกิดความเสียหายกับโจทก์มากขึ้น ก็ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ 2 ทุ่มดีแต่ว่าผมว่าเราเริ่มเนื้อหากันเลยก็ได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า แอร์ที่ห้องก็ไม่ค่อยเย็น <laughs> ผมก็ค่อนข้างที่จะร้อนบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอาล่ะ ถามว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวคืออะไรคือระหว่างที่มีการดำเนินพิจารณาคดีนะครับในฐานะที่เราเป็นโจทก์ หลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าเราฟ้องขอครอบครองปรปักษ์ที่ดินหรือว่าฟ้องเรื่องผิดสัญญา เราก็กลัวว่าจำเลยจะกระทำผิดสัญญาต่อไปหรือว่าจะเอาที่ดินออกขายให้คนอื่นก่อนที่เราจะสามารถได้สิทธิ์การครอบครองปรปักษ์ตรงนั้น นะครับก็จะมีวิธีการคุ้มครองสิทธิ์ให้กับโจทก์ที่เป็นคนฟ้องคดีอย่างหนึ่งเราจะเรียกวิธีการนั้นว่าวิธีการ คุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษานะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าพูดสั้นๆเป็นวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษานะแต่ว่า มันจะเป็นต้องศาลต้องมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งถ้าเกิดว่า ไม่มีคำสั่งออกมาให้กับทางโจทก์แล้วเนี่ยจำเลยเขาอาจจะเอาทรัพย์สินหรือว่ากระทำการใดก็ตามแต่ที่ทำให้มันเกิดความเสียหายกับโจทก์ได้ในภายหลังและอาจจะไม่ได้เยียวยาความเสียหายได้โดยง่ายอีก อาจจะโอนที่ดินแล้วไปตามต่อยากหรือว่า มีการกระทำต่อไปแล้วทำให้เกิดความเสียหายมากไปกว่าคำฟ้องนะครับ เพราะฉะนั้นการ มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็เลยเป็นเรื่องสำคัญในคดีทางแพ่งแล้วก็เป็นสิทธิของโจทก์ที่สามารถจะยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวได้และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่า คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวที่พูดอยู่ตอนนี้เนี่ย สามารถยื่นได้เมื่อไหร่อย่างไรบ้างแล้วก็ จะมีผลยังไงรวมไปถึงเหตุผลสำคัญในการแสดงต่อศาลว่า ต้องใช้เหตุผลอะไร เพื่อให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว เป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามานะครับในตอนนี้แล้วต้องการที่จะปรึกษาปัญหากฎหมายก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้นะครับอาจจะฟังเพลินๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอผมพูดจบในประเด็นที่ผมจะพูดแล้วเนี่ยผมจะตอบทุกคำถามเลยนะครับ เอาละ กลับมาที่ ความหมายของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลเนี่ย เป็นคำสั่งที่ศาลออกในระหว่างพิจารณาคดี ในระหว่างพิจารณาคดีแปลว่าทันทีที่ท่านยื่นฟ้องนะครับแล้วก็ก่อนมีคำพิพากษาเนี่ย จะต้องมีการยื่นคำร้องตัวนี้ถ้าเกิดท่านอยากให้มีการคุ้มครองชั่วคราวเกิดขึ้น อาจจะบอกทนายของท่านก็ได้นะครับว่าเราเกรงว่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดทนายแนะนำว่าอาจจะไม่จำเป็นอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของท่านนะครับ เพราะบางครั้งทนายเขาจะรู้ว่าอันนี้จำเป็นต้องยื่นคุ้มครองชั่วคราวไหมหรือว่าไม่ต้องนะครับ แล้วพอเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาคดีเนี่ย ตัวกฎหมายจะมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องนึงก็คือคำสั่งอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ มีคำสั่งออกมาในระหว่างพิจารณาคดี แล้วไม่ได้ทำให้คดีจบไป ท่านไม่สามารถอุทธรณ์หรือว่า โต้แย้งได้นะครับ พวกคำสั่งที่ทำให้คดีจบไปเช่นคำสั่งว่ายกฟ้องหรือจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความเนี่ย ถือว่าเป็นคำสั่งที่ทำให้คดีมันออกไปจากศาล ท่านสามารถที่จะ อุทธรณ์คำสั่งเหล่านั้นได้ แต่คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาคดีที่ ออกมาแล้วกระทบกับสิทธิ์ของจำเลย อย่างแรงเลยแหละเพราะว่าจำเลยจะถูกห้ามหรือถูก ไม่ให้กระทำการบางอย่างหรือถูกอายัดทรัพย์นะครับหรืออาจจะถูกให้ชำระหนี้บางอย่างชั่วคราวไม่ว่าจะถูกให้ทำอะไรก็ตามแต่จำเลยไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งชั่วคราวตรงนั้นครับมีแต่ต้องปฏิบัติตาม อันนี้คือข้อดีข้อหนึ่งของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวที่จะทำให้ทางโจทก์ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมากไปกว่าที่เราฟ้องคดีนะครับ แล้ว เราก็จะกลับมาว่า คดี อะไรบ้างที่สามารถยื่น คำร้องขอให้คุ้มครองชั่วคราว เราก็จะต้องกลับไปประเภทของคดีก่อนเนาะในคดีแพ่งคดีในคดีแพ่งนี่มีเยอะแยะเลยมีแต่ถ้าเกิดแบ่งก็จะเป็นคดีแพ่งสามัญนะครับคดีแพ่งสามัญก็อาจจะมีทุนทรัพย์ ตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไป นะครับแล้วก็ เป็นคดีที่ ไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลแขวงนะครับเพราะอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดอันนั้นก็เป็นเรื่องทางกฎหมายล้วนๆแต่ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันแต่เอาเป็นว่าทุกคดีนะครับยกเว้นคดีมโนสาเร่พวกคดีมโนสาเร่ข้างหน้าเขียนเป็นมอม้านะเวลาไปยื่นฟ้องคดีหรือเวลาที่คดีมาถึงเราทุกคดีเนี่ย โจทก์สามารถขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวได้โดยที่การมีคำสั่งให้ขอให้คุ้มครองชั่วคราวเนี่ย จะมีประเด็นหลักๆทั้งหมด4ประเด็นนะครับที่สามารถขอได้1นะครับก็คือ ขอให้ยึดทรัพย์ที่พิพาทของจำเลยทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับไว้ก่อนพิพากษา หรือยึดเงินที่ลูกหนี้ต้องชำระให้กับจำเลย คือข้อนี้ถ้าเกิดให้ผมอธิบายเนี่ยก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าเราฟ้องคดีในเรื่องของการ ซื้อขายที่ดินนะครับแล้วเรากลัวว่าจำเลยเขาจะเอาที่ดินเนี่ยโอนไปให้คนอื่น เราก็สามารถที่จะ ขอให้มีการ ยึดที่ดินพิพาทเอาไว้ได้ กันที่จำเลยเขาจะเอาออกไปขายหรือว่าโอนให้คนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้ออื่นอีกนะที่ไม่ได้เป็นการยึดทรัพย์อย่างเดียวรวมไปถึง เงินที่ตัวของจำเลยเขาอาจจะได้รับจากลูกหนี้อย่างเช่นเรารู้ว่าเฮ้ย เราให้กู้ยืมเงินไป เป็นจำนวนเงินประมาณ 100,000 บาทยกตัวอย่างเฉยๆนะครับแล้วเราก็รู้ว่าตัวของ จำเลยเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่กำลังจะได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้รายหนึ่ง เราก็สามารถไปยึดเงินก้อนนั้นมาได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเงินมันมาเข้าบัญชีเขาเราก็ไปยึดเงินก้อนนั้นได้ แต่ว่า เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่า ทุกการขอคุ้มครองชั่วคราวเนี่ย จะต้องพิสูจน์ด้วยนะครับว่า มีเหตุ ที่จะทำให้เราจำเป็นต้องคุ้มครองชั่วคราว แล้วก็ ทุกกรณีที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องพิสูจน์จนศาลพอใจ คือ อันนี้เป็นคำที่เขียนไว้ในตัวบทกฎหมายเลยนะว่า ต้องพิสูจน์ด้วยเหตุต่างๆเนี่ยจนศาลพอใจเพราะฉะนั้นก็ต้องยกเหตุขึ้นมาให้ครบอย่างในกรณีของข้อหนึ่งที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์ว่า ตัวจำเลยเนี่ยอาจจะตั้งใจจะ ยักย้ายทรัพย์สินที่พิพาทของตนไปให้พ้นอำนาจศาลหรือว่าจะโอนหรือว่าจะขายหรือว่าจะจำหน่ายหรือว่าจะทำเอาไปให้คนอื่นนะ ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะประวิงหรือขัดขวางการบังคับคดีในภายหลังถ้าโจทก์ชนะคดีนะครับ และใน ข้อ1เนี่ย หรือมีเหตุจำเป็นอื่นตามที่ศาลจะพิเคราะห์เห็นเป็นการยุติธรรมและสมควรก็ใช้คำว่าหลังจากที่เราเสนอเหตุต่างๆไปแล้วเนี่ยถ้าศาลมีดุลพินิจ เป็นคำที่ทุกคนจะได้ยินกันบ่อยนะครับถ้ามีดุลพินิจของท่านว่าอันนี้เพื่อเป็นการยุติธรรมแล้วก็ ไม่ให้เกิดความเสียเปรียบกับฝั่งโจทก์ก็อาจจะต้องมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพื่อยึดทรัพย์เอาไว้ก่อน อันนี้ก็คือกรณีที่1นะครับ ส่วนกรณีที่2ก็คือ ห้ามครับห้ามชั่วคราวไม่ให้ทำละเมิดหรือผิดสัญญาต่อไป ในการกระทำที่ถูกฟ้องร้อง หรืออาจจะมีคำสั่งอื่นที่บรรเทาความเสียหายเดือดร้อนที่โจทก์จะได้รับนะครับ ในข้อ2เนี่ยจะเป็นกรณีของ Newjeans ที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนต้นก็คือ ถ้าเกิดว่าทางค่าย Adore ไม่ได้ คือตอนนี้เขามีการทาง Newjeans เขาฉีกสัญญาใช่ไหม NJZ เขาฉีกสัญญากับทาง Adore แล้ว เขาก็จะออกไปรับงานเองรับงานกับ brand ambassador รับงานโฆษณารับงานเพลงต่างๆถ้าเกิดว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น Adore มองว่าตัวเองยัง มีสัญญาพิเศษกับ Newjeans อยู่ ถ้าเกิดว่า rebrand เป็น NJZ แต่ว่า5คนนั้นก็เป็นสมาชิกเดิมของ Newjeans อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้เขาก็เลยได้พิสูจน์แล้วว่าจำเลยน่าจะตั้งใจกระทำซ้ำอันนี้คือที่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ต่อศาลนะครับอันนี้คือในกฎหมายไทยนะแต่ผมคิดว่าในกฎหมายเกาหลีวิธีการพิสูจน์เรื่องของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยไม่น่าจะต่างกันมาก นะครับ ก็คือต้องพิสูจน์ว่าจำเลยกระทำซ้ำตั้งใจกระทำซ้ำหรือทำต่อไปซึ่งการละเมิดหรือผิดสัญญาหรือการกระทำ ขณะที่ถูกฟ้องนะครับ แล้วก็หรือว่าโจทก์จะได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการกระทำจำเลยหรือ ในกรณีนี้ครับในกรณีที่2เนี่ยก็ สามารถที่จะห้ามไม่ให้กระทำการบางอย่างได้อย่างเคสของ Newjeans ก็ถูกห้ามไม่ให้ออกไปโชว์ที่ไหนไม่ให้มีเพลงใหม่ไม่ให้รับงานโฆษณาเพราะว่า เกรงว่าจะเกิดความเสียหายกับ ADOR ถ้าเกิด ADOR ชนะในภายหลังนะครับเพราะว่าเขาก็จะยังถ้าเกิด ADOR ชนะ Newjeans ก็ยกเลิกสัญญาไม่สำเร็จก็ยังจะต้องกลับไปทำงานภายใต้ ADOR เหมือนเดิมแล้วถ้าเกิดเกิดความเสียหายอะไรขึ้น ADOR ต้องเป็นคนรับผิดชอบ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ ศาลเนี่ย ที่เกาหลีนะครับแต่ผมคิดว่าเหตุการณ์มันก็น่าคล้ายของประเทศไทยนี่แหละก็คือ เขาก็เลยมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาไม่ให้ NJZ ทำอะไรต่อไปก็สงสารน้องๆแต่ว่า เหตุมันมีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ยังไม่ใช่เรื่องของชนะคดีนะครับเป็นคำสั่งคุ้มครอง ชั่วคราวระหว่างมีคำพิพากษาระหว่างพิจารณาขอโทษครับคือยังไม่มีคำพิพากษาแต่ว่าระหว่างพิจารณาสามารถคุ้มครองตรงนี้ไว้ได้ นะครับ ต่อมากรณีที่3นะครับก็คือเป็นกรณีที่ขอให้มีศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวแล้วก็ส่งคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวตัวนี้ไปให้นายทะเบียนว่าเฮ้ยทรัพย์พิพาท ตัวที่กำลังฟ้องคดีกันอยู่เนี่ยห้ามนายทะเบียนจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะห้ามจำนองห้ามขายห้ามโอนห้ามเพิกถอน ห้ามเลย นะครับเพราะว่าแต่ว่าแล้วตรงนี้ก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันนะตรงนี้ตัวของโจทก์ก็ต้องพิสูจน์ว่าถ้าเกิดว่าไม่คุ้มครองแล้วเนี่ย เกรงว่าจำเลยจะดำเนินการให้มีการจดทะเบียนหรือว่ามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน นะครับ หรือ จะบอกว่าทั้งกรณีที่2และกรณีที่3เนี่ยเหมือนเดิมเลยครับถ้าเกิดมีดุลพินิจศาลเห็นว่า เห็นเป็นการยุติธรรมและสมควรศาลก็สามารถที่จะคุ้มครองชั่วคราวได้นะครับ ส่วนกรณีที่4นะครับกรณีที่4เป็นกรณีที่ถ้าเกิดผมในฐานะที่ ค่อนข้างที่จะ เห็นคดีมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับยังไม่เห็นการขอคุ้มครองชั่วคราวในคดีแพ่ง ที่ให้จับกุมและกักขังจำเลยไว้ชั่วคราว อันนี้เป็นเคสที่สามารถทำได้เหมือนกันตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าจะจับกุมได้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ด้วยว่า ตัวจำเลยเนี่ยเขาจะประวิง หรือขัดขวางต่อการพิจารณาคดีหรือการบังคับตามคำบังคับใดๆที่จะทำให้โจทก์เสียเปรียบ นะครับโดยเขาอาจจะไปซ่อนตัวเพื่อไม่รับหมายเรียกหรือว่าคำสั่งของศาลหรืออาจจะย้ายออกไปให้พ้นเขตอำนาจศาลหรืออาจจะไปซุกซ่อน ทรัพย์ของตัวเขาเองหรือว่าทรัพย์ตัวที่พิพาทอันนี้ก็อาจจะ จับมาขังเอาไว้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าลักษณะการหน้าที่การงานของจำเลยดูจะหนีออกไปได้หนีคดีออกไปได้อย่างเงี้ย เพื่อไปให้พ้นอำนาจศาลก็จับได้แต่ว่าการจับตามคุ้มครองชั่วคราวเนี่ย จะจับขังไว้ได้ไม่เกิน6เดือนนะครับก็ต้องพยายามทำให้คดีมันเสร็จให้เร็วที่สุดเหมือนกันแหละเนาะในกรณีพวกนี้ อย่างที่ได้แจ้งไปตอนต้นนะครับว่าในการยื่นทุกกรณีเนี่ย จำเป็นต้องพิสูจน์ให้เป็นที่พอใจแก่ศาลด้วยว่า เหตุผลเหล่านี้มันเพียงพอนะ แล้วก็ถ้าเกิดยื่นตาม ข้อ2ข้อ3ที่ผมพูดไปข้อ2ก็คือห้ามไม่ให้กระทำการบางอย่างชั่วคราว3ก็คือ มีคำสั่งไปที่นายทะเบียนห้ามไม่ให้มีการจดเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนในทรัพย์ต่างๆนะครับในกรณีของข้อ3เนี่ย2และ3เนี่ย ให้โอกาสจำเลยคัดค้านคำขอได้นะครับส่วนมากในการยื่นคำขอส่วนมากถ้าเกิดเป็นห้ามการกระทำ ก็ยื่นตามนี้แหละครับก็ให้โอกาสจำเลยมาคัดค้านได้อยู่แล้ว แต่ว่า ในทุกคำขอชั่วคราวเนี่ยครับที่ผมกำลังพูดให้ฟังอยู่นะครับ ถามว่าจะมีผลแค่ไหน อย่างที่บอกครับมันคือวิธีการคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาเพราะฉะนั้นมีผลไปจนถึงวันที่มีคำพิพากษาเลยครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าผลของคดีออกมา ก็จะมี2แบบถ้าเกิดผลคดีออกมาแล้วปรากฏว่าจำเลยชนะคดี ไอ้คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวตรงนั้นมันไม่ได้หายไปเลยนะครับมันจะมีผลไปก่อน7วันใน7วันนั้นถ้าเกิดว่าทางฝั่งโจทก์ต้องการให้ตัวเองจะอุทธรณ์ หรือฎีกาก็ตามแต่แล้วอยากให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวมีผลต่อไปก็ต้องแสดง ยื่นคำร้องต่อศาลว่ามีเจตนาจะอุทธรณ์คดีขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวต่อ แต่ถ้าเกิดว่าศาล มีคำสั่งลงมาว่า ไม่ให้พอหยุด พอแล้ว อันนี้ก็ โต้แย้งไม่ได้นะครับถ้าเกิดศาลมีคำสั่งลงมาคำสั่งศาลเป็นที่สุดนะครับก็คำสั่งคุ้มครองก็จะจบไปในชั้นอุทธรณ์ถ้าเกิดว่าฝั่งจำเลยเขาไม่ได้อุทธรณ์ต่อเหมือนกันแต่เขาอยากที่จะขายทรัพย์อันนี้ก็ไปห้ามอะไรเขาไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องขอใหม่ใช้คำนี้แล้วกันขอใหม่นะครับ แต่ก็ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าโจทก์ชนะคดีอันนี้ก็ถือว่าสิ่งที่เราคุ้มครองไว้ก็ได้รับการคุ้มครองเท่าที่ จำเป็นเพื่อให้จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับนี่ก็คือเรื่องของหลักการ คำสั่งคุ้มครองชั่วคราว นะครับ แล้วก็ เหตุอันสมควรทั้งหมดที่ผมพูดไปในทุกกรณีเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นด้วยที่ว่าพอใจก็คือต้องทำให้เห็นว่าถ้าไม่คุ้มครองแล้วเนี่ย โจทก์จะได้รับความเสียหายร้ายแรง ใช้คำนี้เลยนะถ้าเกิดจะให้ดีถ้าโจทก์ได้รับความเสียหายร้ายแรงปุ๊บเนี่ย ก็ส่วนมากก็ขอได้แล้วก็มันมีกรณีที่เป็นกรณีฉุกเฉินครับอย่าง ถ้าเป็นเคสตัวอย่างเลย ก็คือ สมมุติว่าอันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับ มีกรณีที่ วัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ ถูก เก็บเอาไว้ในที่ดินแปลงของเราแล้วเรากำลังมีเรื่องพิพาทกับ อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบนำเป็นแบบทางเข้าออกอย่างเงี้ยทางเข้าออกของที่ดินเราอะ เป็นทางที่เรามีพิพาทมีข้อพิพาทกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วถ้าเราไม่รีบเอาวัตถุดิบออก จากที่ดิน จะไม่สามารถขายวัตถุดิบตัวนั้นได้ ก็ สามารถที่จะ ขอศาลนะครับให้เรา ยังสามารถผ่านทางนั้นได้จนกว่าที่จะมีคำสั่งถึงที่ หมายถึงมีคำพิพากษาออกมา เคสนี้ก็เป็นเคสที่ ขอฉุกเฉินได้เนาะวัตถุดิบทางการเกษตรมันก็มีโอกาสที่มันจะเน่าจะเสียราคาก็จะตกศาลเขาก็ฟัง อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับว่าการขอฉุกเฉินมันจะต้องร้ายแรงขนาดไหนหรือทำอย่างไรได้บ้าง ในคดีอย่างเช่น คดีครอบครัวก็ทำได้เหมือนกันนะครับในการขอคุ้มครองชั่วคราวหรือฉุกเฉิน แต่นั้นจะเป็นเรื่องคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ เราจะไม่ได้พูดกันในวันนี้วันนี้เราจะพูดแค่คุ้มครองชั่วคราวในคดีแพ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอย่างคดีครอบครัวเนี่ย สามีถ้าเกิดว่าฟ้องขออำนาจปกครองบุตรนะครับหรือคู่สมรสฟ้องขออำนาจปกครองบุตรแล้ว อาจจะขอคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพื่อให้เด็กอยู่กับตนในระหว่างพิจารณาก็ได้เพราะกลัวว่าถ้าเกิดไปอยู่คุณแม่แล้วคุณแม่พาหนีไปเลยอะไรอย่างนี้หรืออยู่กับคู่สมรสอีกฝั่งหนึ่งแล้วคู่สมรสพาหนีไปก็อาจจะขอได้นะครับ หรือว่าเจ้าหนี้ยื่นฟ้องลูกหนี้แล้วรู้ว่ามีเงินในบัญชีธนาคารของลูกหนี้ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าหนี้ แล้วคุณ กำลัง ยื่นฟ้องคดีนะครับในวันที่ยื่นฟ้องคดีถ้าเกิดว่าไม่ใช่คดีมโนสาเร่นะครับ ยื่นคำร้องขออายัดบัญชีโดยอาศัยคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเขามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถ้าจะให้ดี หรือรู้บัญชีเลขบัญชีธนาคารเขานะครับไม่งั้นอายัดบัญชีธนาคารจะค่อนข้างลำบากนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำ นะครับ หรือบางอันถ้าเกิดเป็นการละเมิดสัญญานะครับเราก็สามารถ ที่จะ ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวโดยที่ ผมยกตัวอย่างเป็นสัญญาอะไรดี สมมุติเป็นสัญญาก่อสร้างแล้วกัน สมมุติสัญญาก่อสร้างนะครับมีการ ก่อสร้างกันไปจนใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่า เรา เห็นแล้วว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ก่อสร้างต่อไปเนี่ยจะเกิดความเสียหายกับเราเราก็ขอให้หยุด สวัสดีครับพี่เล่าให้ฟังครับพี่เล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันโอเคไหมมันเป็นประเด็นเรื่องของคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวจริงๆอยากคุยกับพี่ก็คุยได้นะครับน้อง พี่ขอเรียกว่าน้องไอซ์แล้วกันเนาะขอบคุณมากนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาคุยกับพี่ตลอดเลย <laughs> ใกล้ๆจบแล้วครับพี่ใกล้พูดเรื่องคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวจบแล้วเป็นเรื่องสำคัญในคดีแพ่งนะครับเรื่องคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวเพราะว่าทำให้ปกป้อง สิทธิ์ของโจทก์ได้ดีว่า โจทก์จะไม่ต้องเสียหายมากไปกว่านี้ ไม่มีมีแต่กฎหมายพรากผู้เยาว์แหมจะไปมีเรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ แต่ว่าไอ้อะไรที่แบบทำร้ายผู้สูงอายุนี่ก็มีเคสแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ไม่ได้มีกฎหมายที่แบบว่าลงโทษหนักขึ้น อะไรแบบนี้ จะบอกว่าในกรณีของ การร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในคดีที่เป็นที่ดินที่มีมูลค่าสูงเนี่ยทางฝั่งจำเลยอาจจะโต้แย้งเพื่อขอให้ทางโจทก์วางทรัพย์ หรือวางเงินบางส่วนเพื่อเป็นหลักประกันว่า ถ้าเกิดว่า มันเกิดความเสียหายขึ้นกับทางโจทก์จากการที่ถูกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้ขายหรือโอนที่แล้วเนี่ย จำเลยมีความสามารถ โจทก์มีความสามารถพอที่จะชดเชยความเสียหายตรงนั้นได้แต่อย่างเคสที่ผมทำมาส่วนมาก ไม่ได้วางเงินเยอะพอเท่ากับความเสียหายเลยนะถ้าอยากได้เรื่องความเสียหายต้องไปฟ้องเพิ่มจริงๆ สรุปแล้วก็เลยบอกได้ว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเป็นเรื่องที่ สามารถทำได้ โดยโจทก์จะต้องแสดงหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอว่าตัวเองจะเสียหายอย่างไรบ้างแล้วก็ยื่นเข้าไปในคดีนะครับแล้วก็ทำเป็นการฉุกเฉินก็ได้แต่ก็ต้องทำให้ศาลเห็นด้วยนะว่ามันฉุกเฉินจริงๆเราถึงต้องยื่นเข้ามาเป็นฉุกเฉินเพราะงั้นไม่งั้นมันจะตัดสิทธิ์ของจำเลยในการที่เขาจะมาคัดค้านเรื่องคำร้องคุ้มครองชั่วคราว เอาละ ทีนี้เรากลับมาเรื่องของ Newjeans บ้างหรือ NJZ นะครับว่า แล้วไอการที่ NJZ ขึ้นแสดงวันนี้เนี่ยวันที่23เนี่ย23มีนาเนี่ย ทั้งที่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเมื่อวันที่21เนี่ยเป็นการละเมิดคำสั่งศาลไหมเพราะว่าจริงๆเราก็ต้องใช้คำว่า ทันทีการที่มี คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยมีผลบังคับใช้ทันทีนะ พอมันมีผลใช้บังคับใช้ทันทีการที่คุณ อย่างวันที่23มีขึ้นแสดงอยู่อะถ้าเอาหลักการพื้นฐานอะถือว่าคุณละเมิดคำสั่งศาลแล้วนะ แต่ผมเชื่อว่าทีมทนายของ NJZ ก็คงจะยื่นคำร้องต่อศาลแล้วแหละว่าดีลนี้มันเป็นดีลก่อนที่จะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพราะฉะนั้น ขออนุญาตวันเดียวแล้วหลังจากนี้จนกว่าจะถึงวันที่พิจารณาคดีจนวันที่มีคำพิพากษาจะไม่ละเมิด คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวตัวนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับในส่วนของ NJZ เราก็ต้องมาติดตามประเด็นทางกฎหมายของเขาต่อไป อย่างที่บอกวันนี้ผมมาไลฟ์จะค่อนข้างสั้นเพราะเนื้อหามีแค่นี้ เป็นได้ครับเป็นได้ครับน้องไอซ์ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับขออนุญาตเรียกน้องแล้วกันนะดูจากลักษณะที่เราคุยกันแล้ว นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องทนายชนม์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดี